นะครับท่านผู้ชมไอแบบอย่างนะเอาผมยกตัวอย่างให้เลยหลวงพ่อพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณนะครับพระอาจารย์ปารมีที่วัดผาซ่อนแก้วเนี่ยท่านชอบหล่อหลวงพ่อทันใจนะชอบปั้นหลวงพ่อทันใจให้วันเดียวเหมือนท่านสร้างวัดท่านเนี่ยภายในสิบปีท่านผู้ชมวัดผาซ่อนแก้วเนี่ยสร้างในสิบปีนะันะนะ่ะคุณนับไปดิเนี่ยมาเนี่ยสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย เออว่ามันเสร็จแล้วก็สวยงามทำไมลังการขนาดนั้นตอนนี้ท่านกําลังสร้างพระนอนพระนอนองค์ใหญ่นะยาวร้อยแปดเมตรนะครับใครมีบุญศรัทธาร่วมศรัทธาก็ไปร่วมบริจาคก,กันได้นะครับไปร่วมบริจาคแล้วก็ร่วมศรัทธาที่วัดพระาธาตุผาซ่อนแก้วนะครับได้เลยนะครับตรงนั้นที่เขาค้อนะครับตบําบลแคมป์สนนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดพิจบูรนะถ้าใครผ่านไปเส้นนั้นวังทอง นะครับวังทองแล้วลงมาเพชรบูร์ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือจะมีพระาธาตุผาซ่อนแก้วอยู่นะครับเรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศอันซินอันดับที่10บของประเทศไทยที่ติดอันดับนะกับพระาธาตุต่างๆนะนะครับนี่แหละคือนี่เรื่องจริงนะผมได้คุยกับประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเราไปไปดูโดยรวมนะผู้ชมนะ นะครับมาแล้วก็อยากจะไล์ให้ให้จบสิ้นแล้วก็ให้ได้ชมแล้วก็จะเอาโดนเนี่ยขึ้นให้ชมแต่โดนไม่ขึ้นนะเออขึ้นนิดนึงแล้วไม่ขึ้นนะครับหลวงพ่อไม่ให้ถ่ายปะปกติมันก็ไม่มีอะไรนะนะครับท่านผู้ชมถ่ายมุมสูงไม่ได้นะครับนะถ่ายมุมสูงไม่ได้หลวงพ่อไม่อนุญาตเรายังไม่ได้ขอท่านด้วยนะยังไม่ได้ขอท่านแลยถ่ายไม่ได้นะวันนี้คงจะหมดเลิกหมดใจเดี๋ยวมาใหม่ นะครับหลวงพ่อเนาะเดี๋ยวมา่ใหม่เดี๋ยวพาไปดูร,บรอบๆข้างๆเคียงๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาขออนุญ,ญาตหลวงพ่อนะจุดทูบบอกกล่าวหลวงพ่อเผยแพร่นะครับพระพุทธศาสนา นะครับแห่งวัดไผ่ลงงวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยให้ชาวโรคชาวที่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆจะได้รู้นะครับได้รู้แล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ยหลวงพ่อขาวที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกกล่าวท่านนะขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกไปดูกันนะครับวัดทกว่างนะท่านผู้ชม นะครับโอ้ oh, up, วัดเขากว้างถือว่าใช้ได้เลยนะฮะที่กว้างแบบดูอย่างเงี้ยสบายใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าผมพาผู้ชมมาชมเนี่ยพยายามจะให้ผู้ชมได้คุ้มนะครับคุ้มในการที่ชมนะครับแล้วก็แบบปล่อยยาวๆนะครับไม่ต้องมีเซ็นเซอร์นะ ที่วัดเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เขาให้ให้ทําอะไรก็แล้วแต่ให้สวมหน้ากากท่านผู้ชมทาไมสวมหน้ากากแล้วก็ที่ที่มาพูดแจ้วหรือมาทํากิจกรรมในวัดเนี่ยเขาไม่อนุญาตเพราะที่นี่มีคนติดโควิดไปเขาตรวจพบเจออยู่นะแต่ตอนนี้เขาเลยออกกดเข้มขึ้นนิดหนึ่งนะครับเขาตรวจนะครับเขาตรวจตรวจดีนิดนึงนะครับก็ดีนะตรวจดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อขาวท่านผู้ชมเห็นไหมเดินไม่ไหวแล้วครับมันร้อนนะขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายอยู่บนเนี้ยนะครับปกติเราก็จะขออนุญาตหลวงพ่อเป็นในฐานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับเออนี่นะฮะหลวงพ่อท่านหลวงพ่อขาว นะองค์ใหญ่นะครับอยู่ที่นี่เลยนะครับนะครับข้างสองข้างทางเนี่ยก็จะม,ม,จมีไหมผู้ชมเห็นไหมมีพระธุด,ดงที่จะเข้าเฝ้าหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อคือพระพุทธเจ้าเรียกอย่างงี้อย่าไม่สับสนนะครับที่นี่เขาจะมีหมดแล้วครับของจำลองมาจากที่คีจกูดนู่นเลยนะฮะนี่ก็มีฐานที่ นะครับปัส,สนานะครับก็มีมีครบอะ่ะเรียกว่ามีครบเรือมาให้ใจไปให้ถึงครับ นี่นะถึงหน้าหลวงพ่อแล้วครับหลวงพ่อผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะกราบไหว้หลวงพ่อขาวนะครับที่วัดนะครับวัดไผ่ลงงัวนะครับสมัยก่อนเขาบอกว่าวัดไผ่ลงงวัวทําไมตั้งเชิงนี้ตะก่อนนะเขาเอาสมัยก่อนอยุธยาแถวภาคกลางเนี่ยเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเยอะ นะครับเขาเลยเอางวอัวมาผลูกแถวนี้เยอะเป็นโรงเป็นโรงแล้วมันมีน้าไงจะเป็นตลาดงวัวเป็นตลาดควายที่เขาขึ้นมาจากท่าน้าเนี่ยนะครับตลาดงัวแต่ควายแล้วก็มาถูกเนี่ยเขาเรียก,กว่าทำทำโลงอ่ะเขาเรียกว่าทาโลงหรือทาโรงที่ไว้ค้างคืนพักแรมนะไว้ค้างงัวค้างควายนี่ยนะนะเขาเลยเรียกกันมาทุกวันนี้นะครับติดกับวัดนี่เลยมีท่าน้ําอยู่มีตลาดอยู่ด้วยนะตลาดวัดไผ่โรงงวัวก็เลยตั้งมาอย่างนั้น นะครับนี่นะฮค,คือโดยย่อๆนะครับท่านผู้ชมรายละเอียดอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังหลวงพ่อพูดแล้วกันนะครับฐานที่เขากว้างนะผู้ชมนะเราจะบอกว่าให้ไปเดินทุกทุกองค์กรหรือที่เข้าไปเนี่ยผมว่าไม่รอดนะครับผมนะไม่รอดไม่รอดตรงที่ว่าเดินไม่ไหว นุ้ยเจ้านี่มวคนพูดนี่มันดีไปม,มันมันขี่รถพูดอ่ะเออดุ้ยเจ้ามาเออคนพูดที่มันดีไปเออมันไม่ลงทุนเลยทำไมจะไม่ลงทุนลงทุนอยู่เนี่ยนะลงทุนมันร้อนอนะ่ะร้อนเลยต้องอยู่บนรถนะครับอยู่บนรถแล้วก็พูดเนี่นะเออมันอยู่ข้างนอกแล้วเดินแล้วมันร้อนอนะผู้ชมตู้ไม่ไหวนะขออนุญ,ญาต ขี้โกงไม่เดินนะนะครับที่อยู่ตรงนี้หน้าหลวงพ่อขาวเนี่ยนะหน้าหลวงว่าขาวอยู่เนี้ยนะผู้ชมมันไม่ไหวนะแล้วขอขออนุญาตแบบแบบสบายๆสยักนิดหนึง่งมันไม่สบายหรอกนะครับทุกผู้ชมก็พยายามจะพาผู้ชมไปทุกซอกทุกม,มุมนะที่อยู่ที่เนี่นะผู้ชมนะนะครับเขาบอกไว้ตรงนี้เขามีอะไรนะช้างตายทั้งตัวรถก็วิ่งได้เปล่าไ้นะไอผมก็ขี่ไปทั่วงล้วเดี๋ยวก็จะว่าเขาป่ะเนี่ยนี่นี่น ก็มีม,มีมีข้อเสนอแล้วก็มีข้อเปรียบเทียบเยอะเลยนี่เห็นชอไหมไหมช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่มิดนี่เห็นไหมไกที่เจ้าสร้างวีลกรรมนะให้เลิกซะนะครับเออนนะอย่างนี้ต้องไปบอกไก่นะถ่วงเจ้านายพี่ตำรวจนี่คืออะไรอ,ะอ่ะเออนี่ความหมายอะไรอะ่ะใครรู้บ้างเนี่ยเออไกรรู้บ้างก็รู้แล้วบอกนะ ผมไม่ดูไอ้เขาให้วิ่งไหมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะะอันนี้คืออะไรโอ้อันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่สวยเลยอันนี้คื <c oughs> มมอียไเฮ้ยเจ้มันคืออะไรวะเน,นี่ยเดี๋ยวต้องลองไปดูผมยังไม่เข้าใจนะผมอะผมประคอ,องใจผมเป็นคนที่อยากรู้แล้วค่องใจมันคืออะไรอันนี้ก่อนุีาตอัองลงรถนะ เบิรถนิดหนึ่งนะผู้ชมเราเดี๋ยวจะลงรถนิดหนึ่งนะครับร้อนรถเออ่ระบบนี่คืออะไรเนี่ยมีลองเลยโอ้โหนี่นี่น,นี่อันนี้นะ่าสนใจอันนี้อะไรโอ้นอน,นี่สีสีโซเนี่ยอันนี้สีโซไมเรียกว่าสีสีซอให้ควายฟังเห็นปะ่ะ เออนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าสีซอให้ควายฟังไปดูข้างนงอ,อกต่อดีกว่าผมไม่ผมสนใจตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใ,ใกล้ๆกล้มันมีมีรูปลักษณ์และมีกลิ่นหรือเปล่านะเนี่ยผู้ชมรู้ไหมฮะนี่คืออะไรฮะตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยไ <c> ด <oughs> ้ไหมตอบฉันหน่อยอกำบังเพยนี่นี่เป็นแหล่งของกำบังเพยนะผู้ชม นี่มันคืออะไรดูกันดีๆเป็นระเบียนเหรอเจ้านี้แล้วเกินวางเนี้ยเออมีกับาว่าไงวันนี้มีก็โมโลเลยเหรอฮะอยอะหาเก้าโมลเนี่ยหลวงพ่อไม่หมาหลวงพ่อมาเดือดร้อนนะเนี่ยนี่คืออะไรเตาอันนี้เป็นเตานะไอ้เสือกับสิงเสือกับหมาป่าวะยังไม่เข้าใจเออมันมีกับบังเบอร์เยอะ เนี่ยเนี่ยอันนี้เข้าใจอยู่คุณผู้ชมเนี่ยน,นี้เข้าใจอยู่อันนี้เป็นหลวงพ่อขาวนี่เดินลงมาแล้วนะเนี่ยเดินลงมาอย่าหาว่าไม่ลงทุนเลยแลวอยู่บนรถลงทุนแล้วคุณผู้ชมลงทุนลงทุนเออลงทุนเดินหน่อยดิว่าสง่าราศรีจะเกิดขึ้นได้ไงนี่วัดไผ่ลงหัวนะครับแต่พลบานประเทน นี่นะแน่แท้ดีแน่แท้น,แน,แทนี่นะสวยงามขนาดนี้จะมีอะไรที่สวยงามกับองค์พระพระพุทธเจ้าอีกแล้วท่านผู้ชมานี่นะคือความสวยความงามพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ที่สนใจก็ยังไม่จบนะครับนี่คือรูปแรกนะครับช่างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดเผมยังค้นหานะเออผมไม่ยอมแพ้อันนี้มันใช่อยู่อันนี้ว่าไงเนี่ย ค่าโกรธเออค่าความโกรธได้อยู่มีสุขมันเกี่ยวกับไม่มเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวเออดูให้มันจบดูแลแปลเขาด้วยนะนี่คืออะไรบวงไม่มีประหมายให้อ่านเลยอะเออแล้ความคิดสั้นนะครับอันนี้ความคิดสั้นเขาบวกว่าทำไมเห็นไหมเขามีบอโอ้หวีสองกระจกเนี่ยเออไวร้านวร้าน ม่นั้นส่งห้เจ้าไอ้น,นี่นี่สนใจคือสนใจนี่แหละยังอื่นไม่สนใจสนใจนี่อย่างเดียวนะครับนี่ก็มีนี่เอาบนเยอะนะผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูคำกรวันเดียวดูมาชนี่แะละเข็นโคกขึ้นเขาโอ,โอ้ใจทำเ้ยเห็นไหมเข็ยนโคกนเเนี่ยนี้เสือป่าจ,จะเข้เออ เนี่ยเห็นไหมนีเสือไป็นเกฆนี่อะไรอ่ะไม้ซีกงัดไว้ซุงเออนม่คิดเองวะนี่คิดเองเข้าใจด้วยนะเนี่ยไม้ซีกนะครับแล้วก็งัดไม้ซุงเออเออเอาเอานี่คืออะไรไม่มีอะก็ไม่มีความหมายต้องดูอ่ะออขนอผอูกงวัวอันนี้ผูกงัวใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ,อ๋อนั้นรักลูกให้ผูกนั่นให้ตี อ้าวนะครับนี่คือคาพังเพยนี่คืออะไรนี่ไอ้น,นี่ตรวนั้นเลยนี่ที่ใช้นาดเลยอย่างเงี้ยไอแบบนี้ที่ใช่นาดเลยแน่ๆเลยกูว่าเนี่ยโอ้ยไม,ไม่ต้องหวานเดนเตอร์อันนี้ที่ใช้นาดเลยนี่อย่างนี้เลยต้องยันอย่างนงี้ใช่ไหมเออนี่ที่ใช้นาดนะฮะใช้นาดเลยใช้นาดเขากำลังมาแรงเนี่ย โอ้โหที่ยันยางมีเลยเห็นไ,ไหมเอาทำไมจะจับเขาหรอจะไม่ถึงหรอคาดไม่ถึงมาเนี่ยมันไม่มีความหมายแปลผู้ชมรู้ไหมเนี่ยผู้ชมรู้อ่ะรู้บอกไงเนี่ยงงนนยิบเปลงเลยงงว่าอันนี้ไม่มีความหมายผู้ชมเอออันนี้นั่นจะเป็นมึงตีกูกูดึงมึง มึงตีกูกูดึงมึงหรือมึงดึงกูกูตีมึงก็ไปดูงงมาอันนี้คืออะไรเออชมรู้ไหมเนี่ยโอ้เป็นหน้าดีแล้เนี่ยมีความหมายนะเออนี่มันคืออะไรวะอยากดูเอออันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเ,เนี่ยเนี่ยชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบเอออย่างนี้ดีหน่อยเว้ยเอออันนี้มันดูดีอนะ่ะอันนี้เรียกอะไรวะเนี่ยหาหาไว้ออีอ่ะเจ้า กูไม่บ้าก็วันนี้แหละอ่ะเนี่ยเขาเรียกหาห,าห่าไอเมียรีง่ายวะเนี่ยโอ้โหเมียท่าทางจะจยะเว้ยมาเล่นนางตามตะขนาดนี้เออเออนี่คืออะไรนนี้คำพังเพยฮะคำพังเพยคืออะไรไม่รู้เออน่ตาใหญ่ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีเป็ดด้วยแล้วก็ให้หวยถูกเนีนตะก่อนเนี่ยเขามาขอหวยเป็ดกันนะนะครับน่ตาใหญ่ นะปู่หลวงตาผมไม่ได้มาล้อเลียนนะผมอยากรู้นะครับความเพลยิยแล้วความหมายเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านยังไงนะครับนี่ความหมายแต่เอออย่างนี้ถ้าอ่างนงี้ดีนะ่นะเออถ้านุ้นยิ่งดีใหญ่เน่อยนะถ้านุ้นต้องส่งไปชัยนาทนะครับเนี่ยถ้านุ้นนะ่ะเนี่ยจะไม่เกี่ยว นี่เด็กน้อยนะครับอันนี้คืออ๋อถ้าหัวงูเอออนี้อ่านออกอันนี้อ่านออก,อนนอออกถ้าหัวงูให้ส่งกระจกดูเออมันต้องอย่างนี้ที่อ่านออกไอ้งูอันนี้ไม่เข้าใจไหมใครเข้าใจงูบ้งผมไม่เข้าใจงูอไอเนี้ยไม่ซี่งั้นไม่ซุงยังเข้าใจแล้วล่ะเออเห็นหนีเสือปลาเช้่ก็เข้าใจอยู่เสือปลาสีอันนี้เข้าใจ บางสุภาษิตอ่ะไม่เข้าใจเห็นปะเข้าใจไหมฮะไม่เข้าใจอันนี้เข็นโคข,ขึ้นเขาวะ่ะเออเนี้ยเข้าใจไอ้น,นี่ก็ไม่เข้าใจอ้นนี้ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็ไปไปแล้วเพราะไม่เข้าใจไปแบบไม่เข้าใจ ผู้ชมเข้าใจไปเนี่ยนะครับ